ดีจ้า คลิปนี้ก็เอาพบกันเช่นเคยกับรายการ Deck vs นะครับผม ถ่ายในวันที่แบบมันถูกต้องมาเลยเขาปั่นเครื่องซักผ้าอยู่ข้างเนี่ย มันก็น่าจะได้ยินแหละ แล้วผมก็ เป็น แมตช์เป็น rematch นะครับผมระหว่าง deck ขาวกับ deck ม่วงเนาะเครื่องกลกับโซเมจิกนะต้อง rematch กันเพราะว่าเคยถ่ายคลิปไปแล้วแต่ว่ามันเล่นผิดพลาดเยอะก็เลยลบทิ้งไปนะครับผมนำมาถ่ายใหม่ละ
อ่ะอะไร
ห้าว่ะ
น้อยกูซะ อะไรวะ
เยอะว่ะ หกไม่หกก็เก้าเพื่อน
หกว่ะหกหก
ยังรู้ก็เริ่ม จัว
ฮะเอาจริงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ชิบหายแล้ว
เน็กซัสล็อกแฮนด์แล้วจบเพลิน
คอดอ เอาจริงดิ เอางี้กูจริงอะเทพพิสุทธิ์
เฮ้ย
จากนั้นก็เทพพิสุทธิ์ตัวหนึ่ง
มาดิ
อีกตัวนึงเป็นสอง อะไรเงี้ยแท็กเสพ
ไม่ได้เสียวางอะไรเลยมาดิ
เทพพิสุทธิ์ตี
ไล
อภิสุทธิ์อีกตัวตี
ไล
อาจจะเพลิน
เอ้ยชอบเล่นเก็บเร็วนะกูชอบเหมือนกันอะ โอเค ตัดเสร็จขอดอสกิล ทิ้งหนึ่ง จั่วบวกสองจั่วสามหนึ่งสอง สาม รีเฟรช โม่ลงดิ
อี
โอเค จะใส่จ่ายสองให้สัก แล้วก็ลง จากนั้นใส่คอเป็นรุ่นสอง แล้วก็ จ่ายหนึ่ง ด้วยโซคอจากสกิลของล็อกแฮนด์ลง ยักษ์เล็ก
อืม
จะเพลิน
อ่ะ คอดอเฟส อืม
เอาเอ๋อดิ
เพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวล
ลงจ้า
ไม่เอาแล้วจังหวะนี้ขอดูดอกหน่อยดิมีอะไรวะ
นี่แหละ
โอเค
รู้จักอะไรสีไปเยอะ
แต่สองอันเชิญ
เอ้ย โชว์พาวมีโชว์พาวอ่ะ
ไม่ดีกว่าไม่คุ้มไอ้เหี้ย
อ้าว
เนี่ยสเต็ปตีหมื่นแฟตเปล่า
ไม่
แฟต
กันมาดิ
ใจหนึ่งเอ้ยใจสองใจสอง ขึ้น
มาดิ
แฟตไหม
ไม่
แฟต
เออ
อีกสองเด้ง
อ้าว ชอบเลย เล่นเร็วแบบนี้ เดี๋ยวเท่าไหร่นะเดี๋ยว5,000เลย
5,000
โอเคมา เปิดใจ3ชุฟฟี่1ตัวที่เป็นอสูรลาเต้
เย็ดแม่
เดพูลันโดพอดีว่าเวล1บวก6,000เนาะ
อ่า
ดอก
ตาย อ่ะตี5,000
ไลท์
จบเทิร์น
อย่างชอบเลยโอเค คอดอสกิลทิ้ง1ทิ้งมหาเทพไปจั่ว1 2 3รีเฟส
อืม
หมดเด็กลงไปดี
โอ้โห
จะหนึ่ง ลง จากนั้นก็ ยังไงดีวะให้มาดูที่ จ่าย3ไปถอดคอเม็ดหนึ่งว้าวแตกไปจะหนึ่ง
เฮือ
แล้วก็ อัพเบฟ ปรับเวล สกิล ลองแฮนชุบ1ตัว โดยจ่ายโซคอ จ่าย1นะตัวนี้ในแทนนำเป็นคอร์ส5นะลดได้4จ่าย1มาโกกิ สกิลไม่มี นี่
ตีกูเปล่า
ก็ว่า
กูแตกกันแล้วแหละ
ไม่รู้ ไม่รู้ใจเย็นนะ
โอ้โห
เอาไปเลย3เม็ดก่อนนะ
รับ
หยอกไป
อะไรนะ
จบเทิร์น
คอดอดิเฟส ถ้ารอบนี้มันตีเป็นถอดคอกูกี่เมตรวะ
ฮะ
มันถอดคอกูกี่เมตรวะ
ถอดเป็น4ไปเหี้ย มันบอกว่าถอดต่อมาแล้วเฮียก็ถอด3บวก1ชาร์จก็เป็นถอด4
อ่ะใจสี่เชิญ อืม โถ่เอ้ยคอไม่พอ
อ้าวอ่อนนะ
มีถ้าคอพอมึงแตกแล้วอ่ะ
เอ้ยโมอ่ะ
ใจสาม
ชอบประมาทบอยมั้ย
เวฟ
อ้าว
เฮ้ยทำไงดีวะ เดี๋ยววีเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
5,000 6,000
ตีไปกูจะตายไหมเนี่ยแต่สเต็ปตี
โอเค
10,000
เหมือนนะ บล็อกตายไปดิ
อืม อาจจะเรียน
โอเค
ดอนมกได้อะ
ทิ้งที่เป็นเลย ทิ้งไปนี่จั่ว 1 2 3 refresh เก็บสีคอเลยจะหนึ่ง ลง เส้นขี้ โอ้กูถอดมึงกูก็ถอดหมดตายได้เพื่อน ให้ดูวิถีคนชนะแท้จริง
แล้วที่พี่ออนเหรอ
ปรับล็อกแฮน จากนั้นก็ ลง
เฮ้ย
จ่าย4มันมีคอ3เม็ดใช่ไหม
อ่า
ได้เลย1 2อ่ะวาง2เม็ด1ชาร์จถอด3เม็ด
อันตาชิวม่วง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันที่
<laughs>
มันก็ไม่ได้ อยู่ในการอันนี้อยู่แล้ว
คำนวณใช่ไหม
ลืมไปวะ
ไอ้นายลืมได้ยังไงอะ
ไม่เป็นไรเก่งพอเพื่อน
โอ้ยเจ็บแม่พูดอย่างนี้วะ
อ่ะตีกูไร้สีถอดหมดเลย
ไอ้ดาบเป็น ไม่เอาไม่อยากตายไอ้เนี่ย
เออมาดิ
กูตายด้วยยักษ์เล็กดีกว่า
อ้าว
ดีด
เออ
รับเป็นไร
ตีอ่ะ
เออรับเป็นไร
ไอ้เชี่ย หมัดแรกจบไปอย่างรวดเร็ว
จะบ้ากันละมั้ง
อ้าว มึงรีบอ่ะกูบอกแล้วเจอเด็กม่วงอย่ารีบ
อีมึงรีบกูกับแพ้
เอา แค่มึงหายตอนนอนบล็อกมาได้กูก็แตกแล้วเนี่ย
เฮ้ยก็ตะกี้ไงอะไรกูนอนบล็อกได้มึงไล่สีตีถอดคอกูเลย
โอ้มันยังกากยังไง ต้องเป็นไอ้ตัวนั้น ชิรานุย
มันมีชิวด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เออมันกูไร้สีแล้วมึงไม่ต้องถามหาหรอก
เฮ้ยขนาดไง
แต่มันเท่อะ BP บวกมึงแค่อัดคอไปเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่มีทาง
เออ
เฮ้ยเล่นกับคนอย่างมึงมันใช้วิธีปกติไม่ได้เว้ย
ไอ้เหี้ยเราจะไม่สลับกันนะครับเพราะว่าไอ้นิกเขา
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ถนัดเทคนิค ยังไม่โฟล์ยังไม่โฟล์ยังไม่ไหลพอนะ ไอ้เชี่ยอีกรอบหนึ่ง15เลยวะ20 ว่ะว่าเริ่มก่อนแล้วเก่งเกินอ่ะโด
20 โอ้
ล็อกแฮนด์แล้วจบเทิร์น
ขยันแปะจังวะ ดอ
ได้ข่าวว่ามีดีดเน็กซัสด้วยนะ
เบอร์เซ็ต อันเน็กซัสมา
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
จะตีกูเปล่าไอเดือนแล้วจบเดิน
กูตีแน่
ตีดีวะไม่งั้นกูคุ้มอ่ะ
เออมา ทิ้งจั่ว3 1
เฮ้ยเยอะแม่ยักษ์ใหญ่
2 3 คอ refresh โอ้แต่ว่าได้จ่ายสีลงเลยนะ มันอันตรายอันตราย
เฮ้ยคุ้มกูว่าคุ้ม
ไม่รู้เฮีย
กูว่าคุ้มกูว่าคุ้ม
คุ้มไปดิ จะหนึ่งลง ชิวก่อนชิวก่อน
เนี่ย ชัวร์
จะหนึ่ง ลง
โอ้โห เนี่ยเอาได้นี่เอาใหญ่นะมึง
ถ้าตรงนั้นเป็นเอเวนเติร์ดแล้วก็ชิบหาย ไม่จะเปิดอะไรก็เปิดมาเถอะ อ่ะ ตี
ไลท์เบิร์ด
กลัวแล้วชิงเบิร์ดแต่ไม่มีไอ้ จบ
คอดอดีเฟส
ดูกันถ้ากูจะใช้ชุบมันแล้วก็ ชุบมันกูต้องจ่าย 2ใช่หมดเลย
หมดเลยนะ เอาไงดีวะ ใจสามมัน
เริ่มค่อยจะดีว่ะเสียงเครื่องซักผ้ามันหยุดแล้วเฮ้ยเชิญนุย จ้าบจังวะอันนี้มีชิวม่วงด้วยใช่ไหมเนี่ย
อันตราชิวม่วง
เออเฟี้ยวอ่ะ เก่งแค่นั้นมึงอ่ะ
อย่างนี้เลย
เออ
อยากเล็กตายนี่เทคอะไรนะกูลืมละ
ทิ้งจั่ว
ยัว
เออ
แรงสเต็ป ไป
โอเค เอาใหญ่เอาใหญ่ ได้เลยเพื่อน
อ่า
ไลท์อ่ะ อยากได้คอไปดิเขียว
จบเทอแล้ว
ดอ
แรงกว่าน้ำมันแรงกว่าน้ำมัน
เอ้ยเดี๋ยวต้องทิ้งก่อนดีกว่า ทิ้ง ในโชว์ 1
ทำเป็นพูดเดี๋ยวมันก็ขุด
2 3 คอ เฟส ได้เลยเพื่อน รอบนี้คอมหมดสนาม
ฮะ
โซคอ ใจสอง ลง ป่า ปาตะป่า ใช่หมดสนามหมดสนามกูด้วย
อะไรใจสามนี่โย
ใช่ จะสาม ลาก่อนอายักโปก หายไปหมดซะ ถอด จั่ว ต้องเบิร์ดแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ต้องตีด้วย
เฮ้ย
ตีอะถอดเม็ดหนึ่งหนึ่งชาร์จ2 เม็ดว้าว
อี คากิมุชา
เฮ้ย
เปลี่ยนมันเป็นตรงนี้เนาะ
เออฮะ
ไม่รับเทคมอน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
จากนั้นกูแฟดนะ
เออฮะ
ใจหนึ่ง ใจหนึ่งใจไหนดีวะ
อ้าว
อีถ้าเวลไปถึงมันก็เนี่ย
เออ พังบอกเลยรอบนี้พังแต่มึงได้จั่วละเออ
มึงเลย ยก
เอาขึ้นหมด
เออ
อ่ะถูกต้องแล้วล่ะ จบไปได้
ให้กูโจหรือเปิด
จบกันเลย
หนึ่งสอง เปิดนะ
เออ
อุ้ยใช่ใช่ไหม
อ้าวเฮ้ยตัวกันโม่ไอ้เหี้ย กูโม่เด็กตัวเองไม่ได้
เอาเหมือนมีประโยชน์กูแย่
หมีดิ
ขอดอดิเฟส
<laughs> หมีดิ
เบอร์เซ็ต
เออเอาดิ เดเบรกเติร์ดอีกใบอ่ะรีจัว มันต้องเป็นเดเบรกเติร์ดแล้วแหละถ้าเป็นดับเบิลบลัสเตอร์มันแฟดระเบิดในซัดไปแล้ว กูวิเคราะห์มาดีเกินอ่ะ
จะสามเชิญ
เอ้ย จ้าบอีกแล้ว
กูว่างมันก็มาอีกแล้วแล้วนี่โชว์นะ
เออ
เปลี่ยน
ตีลูกว่ะ
อะไรเซฟ
มาดิ
ไปทิ้งเบิร์ด
เออมา ลูก รับไรอ่ะ
ตี แฟตเทอแฟตเทอ
แฟตอะไร
แฟตเทอ
แฟตอะไรไม่มีมึงมั่วอะไรเนี่ย รับไร
ตี แฟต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 แล้วแฟตเท่าไหร่
วีพีเท่าไหร่
7
7,000เลย กันมา 73
ชุบฟรี
ชุบได้ตัวนึงอ่ะ
ก็ต้องชุบไปแหละ
โดด แฟตเป้า
ไม่แฟต
บล็อก
ตาย
ตายอะไรกู 4,000
เฮ้ยยึดแม่
อ้าวดับเบิลบลัสเซอร์นี่เอง
ตี
อะไร
จบเทิร์น
แต่ที่เขาอยาก
มันจบแล้วอ่ะยังไงก็จบเลย
จบอะไร มั่วอะไรเนี่ย รอ ขอเสร็จรีเฟรช เอ้ยลืมทิ้งอ่ะ
ลองไม่ตีกูดิ
ฮะ
ลองไม่ตีกูดิ
ตีเหี้ยอะไร เอ้ยจะชนะไงรอบนี้
เฮ้ยชนะได้อยู่แล้ว
เวละ
บิดที่อะไร
ลืมทิ้งอ่ะโอ้โหเห็นเขาลืมทิ้งอ่ะใส่คอจ่ายโซคอ
มันจ่ายตอนไหนวะแอทแทกใช่ไหม
ฮะเมนดิ
เมน
มันจะชุบได้ไงวะ
โอ้โหไม่งจากเล็กเลย
อ๋อตอนนั้นมันบล็อกไม่ได้แล้วจ่าย6
ยักษ์ใหญ่
ไม่
เฮ้ยยักษ์ใหม่ยักษ์หนักกว่ายักษ์ใหญ่เยอะเลย
สัตว์สองใบนี้ว้ามีโซคออยู่เอาไปแท้ทั้งหมดนะ มันอันตรายเหลือเกิน ประเด็นคือจะชนะยังไงวะ
ตีกูเปล่า
ตี
มันก็มาดิครับ
เหมือนกันเบอร์เซต ตีไงวะ เอาตัวนี้ตีขอเม็ดหนึ่ง
ไปไหน
รีเซิร์ฟ
โอเค ไม่แฟด
กุ้งไม่แฟด
เราเป็นไร
จบเทิร์น
คอดอ เฟส
สถานการณ์เครียดนะ
อืม มันเบิร์ดอะไรไว้ดีกว่าไอ้เหี้ย
อืม
จะสาม
เออ
เชิญ
เฮ้ย การฟิวนะ
จากนั้นใจสอง
เออ โอ้เด็กเติร์ดว้าว พอดีว่ากูมีเบิร์ดอะข้ามหัวไม่ได้น้อง
อ่ะแท็กสเต็ปตี
อ้าวบีพี แค่นั้นน่ะเหรอ
5,000
แต่มันมีชิวนะ บล็อกสกิลถอดไปนึง
ไปไหน
รีเซิร์ฟ
เทคเคียอะไรวะ
เทคตัวนี้ไงเมื่อ10 โมงกูนอน
โอ้
อ่ะตายสกิลมันตายทิ้งหนึ่งจั่ว พอทำการจั่วแล้วอะไรเงี้ย ทิ้ง จั่วสวย
ตี
ไลท์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม